ปลิลี่ มันมี ตรงนี้ด้วยมันสามารถนอนได้
อืม ใช่มันปีนได้
มีของเล่นตรงนี้อีกด้วยนะ
เออ
มันต้องกระโดดและปีนขึ้นไปใช่ไหม
ใช่
แต่ว่ามีตรงนี้ด้วยอ่ะ
อืม
นี่
ลานเวทีต่อสู้อ่ะ
ต่อสู้ ตัวนี้แพ้
นั่นแพ้
น่าจะแพ้
ขี้เกียจยืนไงนอนสู้แล้วเวลาสู้หูมันจะลู่ๆไง นนมาอีกตัวแล้ว มันคาบอะไรมาดูดิ
ถ้าเมื่อไหร่ทิชชู่
เอ้ยวิ่งไปแล้ว <laughs> วิ่งหนีแล้ว
ไหนดูหน่อย วิ่งอ่ะ
เออแมวมันชอบวิ่ง
มันข้ามไปทำไม
มันแค่หาของเล่นไง
ไปหาด้วย
ไอตัวสีเทาเนี่ยสวย หน้าตาเอง ไปแล้ว
โชว์ตูดใส่ น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
เออไอ้โน่นน่ะเล่นชอบเล่นทิชชู่แมวมันชอบเล่นทิชชู่
ชอบเล่นทิชชู่
เออ